โอ้โห โอ้โห
ระวังพื้น ระวังพื้นนะครับ
เธอจะเธอจะถือแอปเปิลตลอดงานนี่เหรองานสัมภาษณ์เนี่ย
ลา ลาเลย
เอาไว้ขึ้น
โบฉันกลัวโบ
ไม่กลัว
เออฉันกลัวไฟจะไหม้ชุดเธอจังเลยอ่ะ
โอเคครับ ผมเวลานั้นถามไม่ดี
ถ้าไม่ ขีดลงก่อนเลยนะ
สวัสดีค่ะ สวย
ไม่เคยเจอสโนไวท์ที่สวยที่
เออ
รู้สึกว่าปลอมมั้ย รู้สึกว่าปลอมมั้ย
ฉีดยาสุดเออ
สวย
เออ
อาโบเป็นยังไงบ้างกับการพากย์ครั้งนี้ของเรา อันนี้เป็นครั้งแรกหรือไม่ครั้งเท่าไหร่
ครั้งแรกเลยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้พากย์เสียงภาพยนตร์นะคะ แล้วก็เป็นเรื่อง Snow White ด้วยก็คือดิสนีย์ Snow White นะคะ เป็นแบบเวอร์ชัน Live Action ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีกเพราะว่า Snow White เนี่ยเขาเป็นเจ้าหญิงคนแรกของดิสนีย์ เกิดไปแล้วค่ะ แปด นานมากนานมากเรื่องนี้อยู่นานมาก แล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่อยู่ในใจหลายๆคนค่ะแล้วก็ได้ออกมาเป็น live action ที่ใช้คนแสดงจริงๆแล้วก็คือ ดีมากหรือว่าดูตอนภาพไปเนาะคือภาพเอยแสงเอยสีเอยทุกอย่างคือดีหมดเลย
มันแตกต่างจาก skill การเป็นนักแสดงยังไงกับการเป็นนักพากย์
มันก็ใช้ด้วยอะค่ะ ใช้ skill การแสดงด้วย แต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่าตอนแรกอะเราไป cast คือโบไม่ค่อยชอบ cast งานเนาะ แต่เรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่า เป็นอะไรที่เราอะอยากลองทำดูแล้วก็ เคยคิดเคยฝันไว้ว่าอยากจะแบบ ได้พากย์เสียงหรือว่าเป็นเจ้าหญิงเอาง่ายๆคือเด็กทุกคนอะชอบเจ้าหญิงดิสนีย์หมด คือจะเป็นใครก็ได้ จะเป็นแอเรียลก็ได้อยากจะอยู่กับผู้คนบนดินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ได้แต่พอแบบเราได้เป็นสโนไวท์อะวันนั้นเราก็แบบว่า เหรอคะได้สโนไวท์เลยเหรอคะพี่อะไรเงี้ย แต่วันนั้น cast นะ ไม่รู้อะดีใจไปก่อน พอ cast ผ่านปุ๊บก็ยิ่งรู้สึกแบบทั้งดีใจแล้วก็หนักใจ ก็ยากมาก เพราะว่าทุกอย่างเป็นความลับหมด จะไม่มีโอกาสได้เอาเนื้อเพลงหรือว่าสคริปต์อะไรกลับบ้านเลย ดูหน้างานเท่านั้นแล้วก็ร้องเลย
อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่ชอบไป cast มันเพราะอะไรอ่ะ
ไม่ชอบความรู้สึกหลังจากเอ่อที่ ไม่ได้
กดดันเหรอ
มันพอพอเหมือน cast เสร็จใช่ไหมคะเราก็จะคาดหวังแล้วว่า จะได้ไหมนะอะไรเงี้ยพอพอไม่ได้ปั๊บเราก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบ เหมือนโทษตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่ไม่เก่งหรอทำไม่ได้หรอหรือว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า ไม่ก็ไป cast ก็ได้อะไรเงี้ยไม่เห็นเป็นไรเลย ถ้าเขาอยากจะให้เราทำงานด้วยจริงๆอะถ้ามันเป็นเราอย่างเงี้ยเราก็จะได้ทำ
อ่ะอย่างอันนี้ไป cast มันต้องยังไงบ้างเตรียมตัวยังไง
เออ หนูว่า นอนให้พอ
ปกติไม่นอน
นอนไม่หลับ
เอาปกติไม่
พยายามจะนอนให้เร็วมากเพราะว่าถ้าเรานอนเยอะเสียงจะโอเคขึ้น
เออ
ไม่หลับ
เออ
ตื่นเช้ามายิ่งตื่นได้เข้าอีกเพราะว่าเสียงมันแหบๆเนาะพอ cast ไป cast มาครูเขาก็อยากจะให้แบบเป็น range นี้ลองพากย์ดูซิว่าเข้ากับทีมงานได้ไหม เข้ากับทีมพากย์เสียงได้ไหมอะไรเงี้ยพอพอได้ลอง cast ตอนนั้นก็รู้สึกว่า บอกผู้จัดการว่า กลับเลยไหม
เอารู้รู้อยู่แล้วว่า
คือกลัวกลัวเลยว่าจะได้เหรอเขาเขาดูแบบว่าบอกหลายแบบให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
อ่า
เป็นอะไรที่ยากจริงๆแหละเราก็คงให้มืออาชีพทำหรือเปล่า
อืม
ทำการบ้านเยอะไหมโบสำหรับแบบตอนที่ได้รับบทพากย์แล้วอะ
ไม่ทำการบ้านเลยอะค่ะก็คือไปถึงหน้างานแล้วก็เขามีเวลาให้ชั่วโมงหนึ่งเพื่อจำเนื้อเพลง แล้วก็จำเอ่อสคริปต์เวลาพากย์เสียงโบก็แบบ เลยเหรอคะ หนูก็นึกว่ามีแค่แบบว่าสองสามบรรทัดอะไรเงี้ย
คุณหน้า
สองสามหน้า
อ่า
แบบ โอ้เหรอคะโอ้เยอะขนาดนี้เลย หนูจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแบบอย่าคาดหวังกับหนูนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่ไป cast ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งแบบ คนอื่นหรือเปล่า
จริงๆโบเอิญโบไป cast แต่โบวางความเป็นเมลดาลงแล้วเป็นสโนไวท์ยังไง
ไม่นะ คือความเป็นเมลดามันก็ สวยน่ารักอะไร
อืม อ๋อเหรอพี่ไม่ได้ยิน
เราเลยเราคือ คือเหมือนแบบว่าเล่นเสียงเราอ่ะเหมือนเขาบอกว่าไหนลองพูดแบบปกติกับพูดให้มันน่ารักขึ้น
อ่า
พูดให้กระชับขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเขาจะลองหลายๆแบบมากเลยจนแบบว่า โอเคเจอช่องเสียงที่เป็นสโนไวท์แล้ว
อืม
ซึ่ง
กว่าจะเป็น
ซึ่งโดยปกติตอนที่เป็นเสียงโบมันมันน่ารักอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าต้องเพิ่มอะไรเข้าไปอีก
คือเสียงโบมันก็จะมีความห้าวประมาณนึง
อ่ะ
แต่พอเป็นแบบสโนไวท์ก็ต้องแบบว่าให้มันสูงขึ้นนิดนึงให้มันดูแบบว่าเออเวลาเราคุยกับสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ย คือเวลาเราคุยกับสัตว์เลี้ยงมันจะมีแบบเสียง
อ่ะเข้าใจแล้วก็คุยกับ
อ่ะอ่ะอ่ะเราจะ
สองเสียงสาม
กระรอก
เสียงสองอ่ะ
ใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าอยู่ในฝั่งคนหน่อย
อ่า
มันจะมี ยากอยู่เหมือนกัน
แล้วไม่พี่ถามที่จริตสโนไวท์ที่เราตีโจทย์มันเป็นยังไง
เขาก็คือ เอาง่ายๆเขาคือแอปเปิลสีแดง เลยเขาคือแอปเปิลสีแดงเหมือนถ้าเป็นแบบนักแสดงทั่วไปที่แบบว่าเล่นละครอย่างเงี้ย character นี้จะเป็นดอกบัวสีอ่อนๆสีชมพูอ่อนอะไรเงี้ยสโนไวท์คือแอปเปิลสีแดง ที่อยู่บนหิมะสีขาวอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบสดใสสดชื่น
อืม
เห็นแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันเอิบอิ่มมันสดชื่นมัน happy อะไรเงี้ย
อย่างเวลาโบ
ลองเห็นว่า งำ
โบคิดว่าถ้าคนไปดูแล้วเขาจะรู้สึกว่านี่คือโบว์เมลดาหรือคิดว่านี่คือสโนไวท์
หนูว่าคนจะคิดเป็นสโนไวท์จะไม่ได้จะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นโบว์เมลดา
เออ
เพราะว่าเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วหลายท่านก็บอกว่าไม่ใช่โบ
อ่า
แล้วก็บอกว่าโบพากย์แต่โบไม่ได้ร้องก็มี
เออ
อยากจะบอกว่าเราร้องเองเราพากย์เองเราเหนื่อยมาก
ลองลอง
ไปดูหน่อย
แสดงว่าเราเช็คกันหลายคนแล้วว่าโบโอเคผ่าน
เออ
ไม่รู้ค่ะ รู้ก็ไม่กล้าพูดว่าแบบยังไง แต่ว่าในในฝั่งของเราเราก็รู้สึกว่าก็ทำเต็มที่แล้วมันก็น่ารักในแบบสโนไวท์ในเวอร์ชันที่เป็น
เออ
real life
อืมซึ่งหลายคนหลายคนก็บอกว่าโบก็คือลบคำครหาได้ว่าดาราก็พากย์เสียงได้
ดาราเอาจริงๆปะ ดาราพากย์เสียงกันเยอะมากแต่หลายคนแค่ไม่รู้เฉยๆ
เออ
เราก็เคยมีอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือมีหน้าที่ต้องออกมาโปรโมทด้วย ก็เลยทำให้ทุกคนได้ได้รู้ว่าโอเคเราพากย์เสียงของสโนไวท์อะไรเงี้ยมีหลายคนเลยค่ะที่ หนูไปย้อนดูว่ามีใครพากย์เสียงเป็นใครบ้างอะไรเงี้ยในในดิสนีย์ เยอะมากเลยที่เป็นแบบดาราผู้ใหญ่อะไรเงี้ยหลายท่านก็มาพากย์เสียงก็เยอะพี่แอนยังเคย
เราจับได้ไหมว่าคนนี้เคยพากย์เสียงทั้งที่ยังไม่รู้ว่าเขาคือใคร
เออ
อะไรนะคะ
หมายถึงว่าสมมติดูซินเดอเรลล่าหรือดูอะไรเงี้ยรู้ไหมว่าเนี่ยเขาเคยพากย์แต่ว่าไม่รู้ดาราคนนี้คือใครแต่มาดูเครดิต
ไม่รู้ ไม่รู้เลย เรื่องมันจะมีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องแอนอาณาจักรมดอะ พี่แอนเป็นเจ้าหญิงมด แอนทอง
อ่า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 เข้าใจ
หนูก็แบบโอ้โห เจ๋งมากแล้วก็มีหลายคนเลยค่ะที่ที่เป็นแบบดารารุ่นใหญ่ๆมาเป็นแบบพากย์เสียงเราก็รู้สึกว่า
อืม
เสียงเขาจริงๆเหรออะไรเงี้ยเจ๋งดี
เท่าไหร่เท่าไหร่คนมองว่าดาราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้หรอกอย่างนี้ได้หรอกแต่พอเราได้มาลองทำแล้วคนแบบ
เออ
ชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเป็นไงบ้าง
feedback มันดี
ตอนแรกเขาจะ
ดี
ดูภาพให้ว่าเอ้ยเราเป็นแค่นางเอกอะไรอย่างเงี้ยแสดงได้
ตอบยากจังเลยอ่ะ
อืม
อืมมันก็
บูกดดันไหมล่ะ
กดดันไหม
หนูว่ามันเป็นอะไรที่คนเราสามารถฝึกฝนกันได้แหละเพราะว่าจริงๆแล้วโบอะตอนแรกก็ไม่ได้ถนัดเรื่องนี้ด้วย
อืม
แต่แค่เรารู้สึกว่าเราเขาเรียกว่าเราเสพติดเรื่องนี้เสพติดดิสนีย์เราดูดิสนีย์เราดูทุกอย่างที่เป็นของเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็พอจับจะจับใจความว่าน้ำเสียงเขาเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืม
หนูว่ามันไม่ไกลตัวนักแสดงกับนักพากย์จริงๆก็มีความคล้ายกัน
เออ
เพราะว่าเวลาเราพากย์เสียงคือพากย์การแสดงเหมือนกัน
อืม
ถ้าเราไม่รู้สึกอ่ะเราก็จะไม่สามารถพูดออกมาได้ค่ะหนูว่ามันเป็นอะไรที่ทุกคนสามารถฝึกฝนกันได้เพราะเราก็ฝึกฝนหน้างานหนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
อืม อืม เออย้อนกลับไปมันกดดันไหมอะโบตอนที่
เออ
โอ้โห
บอกว่ามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวหนึ่งชั่วโมง
กดดันมากค่ะ ช่วงนี้challenge ชีวิตเยอะมาก แบบ คือเรารู้แล้วว่าเราต้องมีเพลงร้องประมาณแบบว่าสมมติว่าวันสี่ห้าเพลงอย่างเงี้ย เราได้ฟังหนึ่งครั้ง
อืม
แล้วก็ครูก็จะบอกอีกทีนึงว่าเดี๋ยววันนี้จะร้องเพลงนี้นะ เราก็เพลงนี้เหรอคะครูเอาอันอันนี้ก่อนนะคะ เราก็จะเลือกอันนี้สั้นๆก่อน แล้วก็ค่อยไปแบบยากๆอีกทีซึ่งทุกเพลงก็ยากหมด เพราะว่าคนที่ประพันธ์เพลงนี้ก็คือ เอ่อถ้าเนื้อภาษาอังกฤษอ่ะคือคนที่ทำลาลาแลนด์ อันนั้นคือยากเลย เนื้อค่ะเนื้อเพลงสลัดโหดมาก พอเป็นเนื้อไทยจะมีความยากขึ้นมาอีก เพราะว่ามีพยัญชนะ มีสระ มีคำที่ต้องเอ่อเชื่อมโยงกับเอ่อทางภาษาอังกฤษต้นฉบับ และก็ต้องแอปพูมาจากต่างประเทศแล้วด้วยว่าคำนี้ได้อะไรเงี้ย ตอนแรกมันจะมีหลาย ๆคำที่แบบ มันเข้าแหละ มันเข้าเสียงเข้าปากเราแล้ว แต่สุดท้ายความหมายมันไม่เข้ากับภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับใหม่อีกรอบนึง
แสดงว่าเราพร้อมฟังคำที่คนเข้าไปดูพากย์ไทยสำหรับเสียงโบ
เขาก็พูดกันมาเยอะแล้วประมาณหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
มันเป็นไงบ้างพอพูดมามันเป็นทิศทางบวกเป็นพลังบวกใช่ไหม
เออ
ก็มีมีทั้งบวกและลบแหละเพราะว่ามันไปห้ามความคิดคนไม่ได้อะว่า ฉันฉันจะชอบเธอทุกคนหนึ่งร้อยคนชอบฉันทุกคนมันก็ยากอะไรเงี้ยแต่ก็แค่รู้สึกว่าอยากให้เปิดใจแหละค่ะว่า ถ้าไม่ไม่ได้รับชมในภาคไทยก็รับชมภาคภาษาอังกฤษก็ได้ เพราะว่าดีทั้งคู่ตัวคุณเรเชลเองเขาก็แบบว่าเสียงใสมาก แล้วเราต้องไปพากย์ไปแบบให้เท่าเขาอ่ะ เราอาจจะมีความแหบของเราอยู่ประมาณนึงอาจจะไม่ได้แบบว่าเท่าเขา แต่ก็ได้ประมาณนึงก็ยังโอเค
แต่อย่าง
อย่างนี้แสดงว่าสยบทุกคำคือเป็นโบเมลดาต้องทำได้ทุกอย่าง
เออ ทุกอย่างแหละ
ตอนนี้ก็รู้สึกประมาณนั้นเหมือนกัน
จะเป็นนักแสดง
เออ
ไม่มีผมตัว
พอเราร้อง
เราเป็นสโนไวท์เราเป็นสโนไวท์
ไม่ใช่อะไรนะ พอพอทุกคนรู้ว่าร้องเพลงได้
อ่า
เต้นได้ แสดงได้
acting ได้
acting ได้
สร้างมีมได้
เอ่อ
สร้างมีมได้
บูได้ดราม่าได้ตลกได้
ตลก
เขาดูเอามาให้โบทำเยอะเหมือนกัน
เออ
เมื่อกี้น้องๆบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบความสามารถ
เออตรงนี้รู้สึกไงบ้างความ อันนี้ชมแล้วเขารู้สึกไงคำนี้ที่แบบว่าโบเป็นโบเมลดาทำได้ทุกอย่าง
เออ
ก็อย่าคาดหวังแล้วกันค่ะบางอย่างก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้ดี
เออ
ขนาดนั้นแต่แค่ว่ารู้สึกว่ายินดีที่จะทำมากกว่า เต้นเราอาจจะไม่เต้นเก่งขนาดนั้นก็เต้นพอได้ร้องก็อาจจะร้องพอได้ประมาณนึงอะไรเงี้ยให้แบบคนฟังได้ไม่เพี้ยนหูอะไรเงี้ยการแสดงก็กลางๆไม่ได้แบบว่าหูไปขนาดนั้น ฉันอยู่ในระดับกลาง
ไม่พี่ถามจริงเราทำอะไรได้ดีที่สุด
แต่ แต่คนเขาก็จะแบบ
เราทำอะไรได้ดีที่สุดนอกจากเป็นแฟนอเล็กเราทำอะไรดีที่สุด
ทำเออ เอ
อ้าวทำ
อ
สุดท้ายแล้ว
ไปแฟนเลยดีสุดแล้ววะ
แบบมั่นใจเต็มร้อยเลย
ชงเก่งมาก
อ้าว
เออ
เป็นอะไรอ่ะเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่
เออ ไปเรื่อย
โเออเออเออ
เออเออ
เอาอะไรอ่ะ
เอาท่อนที่เราไป cast หนึ่งชั่วโมงแล้วกลับบ้านน่ะ
โหอันที่ยากที่สุดคือ เอ่อเพลง เพลงอะไรวะ
เอา
อ้าว
เอ้า
อีกอันหนึ่งอ๋อยังไม่ออกมาแต่มันจะเป็นที่ร้องว่า นี่ก็ spoil ไปหมดแล้วเนี่ยเขายังไม่ออก
เออ แล้ว
ไม่เราเราแนะนำเราแนะนำตัวโบเป็นสิ่งที่เราไว้ให้ฟังหน่อยดิ
แล้วเรา เออเอออยากอยากฟังเสียงตอนที่เธอพากย์เป็นสโนไวท์
พี่อยากรู้ว่ายังไงเอออาจจะหลับตาฟังหลับตาฟังหลับตาฟัง
อ่ะอ่ะ
เออเออเออ
อ่ะทุกคนหลับตากันนะคะ
เราเป็นสโนไวท์นะ
อ่ะหลับตาฟัง
หลับตา
เออ
อ่า
พร้อมมาก
สโนโบอ่ะ
สโนโบแนะนำเป็นชื่อโบระดา
อ่าแต่ว่าเป็นสโนไวท์สลิดสโนไวท์
อ่าสโนโบสโนโบ อ่า
สวัสดีเราชื่อสโนไวท์ เราเอ่อชื่อโบเมลดาแล้วบทเป็นสโนไวท์ค่ะ
เออ
กินแอปเปิลไหมมียาพิษ
อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นโบเมลดา โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ ไม่ต้องมีคู่แล้วมั้ง แต่ว่ามันเข้าไม่ถึงเรื่องตู้ไม่ถึงไหนเลย
ถ้าให้ถอยหลังก็คือ ไม่ได้นะ
ให้บิดให้บิดตัว
ที่บอก